สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง ที่ร้านก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ก็พยายามจะ ค่อยๆระบายของที่เช่ามานะครับ คันธราชคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับเนื้อดิน ตรงนี้จะเป็นทูโทนนะครับจะดำก็ดำแดงก็ไม่สุดนะครับ ทูโทนบินตรงนี้หน่อยหนึ่งนะเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน บินหน่อยหนึ่ง หน้าตาติดนะครับ ก็เอาสัก600แล้วกันนะทูโทน2สีนะครับ600 บาท7รอบหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญ7รอบหลวงพ่อเกษมเอา700นะครับ
มีน้ำยาอะไรก็ไม่รู้
ครบ7รอบหลวงพ่อเกษมเข็มโกนะครับ700 บาท
ทำแบบนี้
ปี38
เดี๋ยวก่อนเวลาเราทำแบบนี้
ต่อโค้ดด้านหลังนะครับจังหวัดลำปาง จะเป็นเนื้อฝาบาทก็น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าใช่ทองแดง700 บาท
แค่แอบเอาลิปสติกของใครก็ไม่รู้อะ
สร้างชาตินะครับสร้างชาติพิธีใหญ่นะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะ เหรียญสร้างชาติมี2เหรียญ พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ
วายตายวายวายวาย
สร้างชาติสร้างชาติเอา700นะครับมี2เหรียญเหรียญละ700นะครับ เหรียญละ700 บาท สร้างชาติ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อเงินนะครับ 1,000 บาทนะหลุดจองนะครับหลุดจองจากรอบที่แล้ว989นะครับเลขโค้ดนะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อเงินนะออกจากวัดน่าจะมี 3,000 ขึ้นนะครับเอา1,000 เดียว เอา 1,000 บาทปี2557นะ 1,000 บาท รูปไทยหลวงพ่อกลวยปี67นะครับ มีให้1ชุดนะครับมีหลังกระตุด1บานแล้วก็รูปถ่าย หลวงพ่อกลวย2บานครึ่งองค์ก็เต็มองค์นะ3บานนี้เอา 1,000 บาทนะครับเอา 1,000 บาท นะใครปิดก็รีบแคปมาเลยนะครับ 1,000 บาท เหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับมี2เหรียญนะเหรียญขวัญถุงหลวงปู่แพ้ว แล้วก็ หลวงปู่แพ้วนะครับเจริญพร116นะ16จักรขอโทษครับ แล้วก็มหาลาภหลวงพ่อเพี้ยนนะครับมหาลาภหลวงพ่อเพี้ยน2เหรียญนะฮะ4องค์นะ4องค์เอา 1,000 นะครับ4องค์ 1,000 บาท ไวๆเลย 1,000 บาท <coughs> เหรียญหลวงปู่แหวน2เหรียญนะครับเหรียญนักกล้ามหลวงปู่แหวนมี2เหรียญสวยๆเอา800นะครับ ปี20นะ นักกล้ามหลวงปู่แหวนผิวกระจกนะครับผิวน้ำมันก๊าซเลยเอา800 บาท2เหรียญ รูปหล่อเนื้อเงินนะครับหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับรูปหล่อ แล้วก็เหมือนเป็นเหรียญ
ก็เป็นอะไร
หล่อนะครับ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อรูปหล่อ รูปหล่อรูปหล่อ
เฮ้ยดราก้อนเฮ้ยมังกรมา
เหรียญหล่อหลวงปู่ค่ำเนื้อเงินทั้งคู่นะครับเอา800นะครับปี34 2องค์800 บาทนะครับ เนื้อเงินนะ หลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวน2องค์มีโบองค์หนึ่งกระไหลทองกับกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินมีโบนะคู่นี้ 1,000 บาทสายสิญจน์ไหมนะครับเอาไปเลย2องค์ 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อ กึ๋นวัดดอนยานนาวานะครับปี16หลวงปู่โตปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นกระไหลทองกรรมการนะฮะเอา600นะครับ600 บาท หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะ600 บาท แล้วก็นี่เป็นพระชุดนะครับพระชุดให้ดู หลวงพ่อคูณนะครับหลวง ปู่เพิ่มนครราชสีมานะให้ดูหลวงคุณปี37หลวงปู่เพิ่ม หลวงพ่อคูณ
มันจะแอนมี่อีวีเล็ตไปอีไป
หลวงพ่อผางปี12นะครับ อายุยืน วัดเขาทับบุญนาคอายุ126ปี ปี2541นะย้อนยุคหลวงปู่ศรีย้อนยุค หลวงพ่อเดิมย้อนยุคนะครับ
ไว้เดี๋ยวจะสีไว้แดงเดี๋ยวจะ
หลวงพ่อพรหมนะ101ปีนะครับย้อนยุค หลวงพ่อคูณนะครับ
เฮ้ย18แล้วพี่
พระครูปิยะ ธรรมโคสิทธิ์นะครับ อุบล
19แล้วเว้ย
หลวงพ่อผ่องนะฮะ
อะไร
วัดเขาอิฐหลวงพ่อปีชานะครับ หลวงพ่อคูณเจริญพร แล้วก็หลวงพ่อคูณนะครับหมดนี่เลย 1,000 บาทนะครับ เนี่ยหมดนี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 องค์โดยประมาณนะครับ 1,000 บาทนะฮะ นี่ขายอย่างนี้เลยนะครับ13 องค์ 1,000 บาท อ๋อมี หนังสืออยู่เล่มหนึ่งนี่ไงเดี๋ยวดูหนังสือ13 องค์ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับ หลวงพ่อเดิมนะฮะหลวงพ่อเดิม หลวงปู่หมุนนะครับเป็นย้อนยุค
พี่มาอะไรมังกร
ปี66นะปีที่แล้ว หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ ในหลวง9รัชกาลนะครับ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อวิเชียรนะครับ หลวงพ่อโอด รุ่นพิเศษ หลวงพ่อเรืองอะไรสักอย่างนะ หลวงพ่อเงิน ปี29เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณ
มังกรมหานคร
หลวงพ่อเก๋
รัตนโกสินทร์ มหินทราโยธยามหาดิลก
นี่พ่ออะไรไม่รู้ว่าศึก หลวงพ่อเงินจอบหลวงพ่อเงิน
ไปแล้วบินแล้วเว้ย
หลวงพ่อคูณนะครับ หมดนี่นะครับ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทนะครับไม่รู้กี่เหรียญแล้วเยอะมากนะ 1,000 บาทชุดสุดท้ายเดี๋ยวมีชุดหนึ่งนะเดี๋ยวหยิบให้แป๊บหนึ่ง
100ตอนเขาก็ยังไป ข้าวกล้วยกล้วยอ้าย ข้าวกล้วยกล้วยอ้อ
นะนี่มีหนังสือ มาติดมาเล่มหนึ่งนะครับ เช่ามา แบบยกเล่มนะครับยกเล่มเลย เปิดผิดไหมเนี่ย เช่ามายกเล่มนะครับ ยกเล่มนะให้ดู นี่ จะเห็นไหมเนี่ย หน้าแรกนะครับประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ หน้าที่1นะครับประมาณ3 6 9 12 15นะครับหน้าที่2นะประมาณนี้ นะมีราหู2เหรียญนะครับมีเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหล่อ หน้าที่3นะครับ
ไม่ได้กด skill
หน้าที่3เดี๋ยวเรากล้องนี้ดีกว่า กล้องนี้ดีกว่า
ทำลายพวกตัวเองสิ
จะได้เห็นชัดๆนะครับ
จะได้เป็นพวกทรยศ
หน้าที่3นะ หน้าที่4นะหน้าที่4หน้าที่4หน้าที่5 3 6 9 12 15หน้าละ10กว่าองค์นะครับหน้าที่5หน้าที่6ไม่ได้แกะออกสักองค์นะครับไม่ได้แกะออกเลยเช่ามาก็ แบบนี้เลย หน้าที่7หน้าที่8 <laughs> เยอะจริงนะครับ พระน่าจะเป็น100องค์นะฮะหน้าที่8หน้าที่9มีทั้งเก่าและใหม่นะครับอยู่ที่เขาสะสมมายังไง หน้าที่10นะ10หน้า10หน้าเดี๋ยวไล่ดูอีกทีนะครับ หน้าที่1หน้าที่2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10หน้านะครับ10หน้าเอา 2,500 นะครับยกเล่มเนี่ย ยกเล่มเลย10หน้านะ 2,500 บาทนะครับใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์ มาได้เลยนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ